ก็สวัสดีครับ ปัญหาในการขับ Grab Ep ที่ สิบหก นะครับ กรองอากาศนะครับ กรองอากาศ สำหรับการที่เราเป็นไรเดอร์นะครับ เอ่อกรองอากาศนี่ก็สำคัญนะครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์วูบดับได้นะครับ หนึ่งในสาเหตุนะ ผมไม่ได้บอกว่า วูบดับแล้วเป็นเพราะกรองอากาศนะหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ เอ่อ รถเราวูบดับได้ แล้วก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เอ่อ ควรจะเปลี่ยนทุกๆ หก เดือน เพราะว่าเราใช้งานรถ เยอะ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแค่ไขควงหัวแฉกนะครับ วิธีถอดกรองอากาศนะครับ ก็คือให้เราเอาถอดน็อต ถอดน็อตที่อยู่ตรงเนี้ย อันนี้จะมีกรองอากาศให้เราถอดน็อตนะครับ ถอดมันจะมี ถ้าในรุ่นของผมนะจะมีหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ ห้า ตอนนี้ผมถอดไปสองแล้ว เดี๋ยวผมขอถอดอีกสามตัวก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ถอดแล้วก็จะ เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็เอาผ้า ผ้า เช็ดหน่อยนะครับ เช็ดฝุ่น เช็ดอะไรหน่อย แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดตรง บริเวณห้องกรองนะครับ ตรงนี้ ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอา ของใหม่นะครับ ติดเข้าไปตรงนี้ โอเค แล้วก็ของใหม่นะครับ อันนี้ นี่ของเก่านะ ของใหม่ ก็ติดไปอย่างนี้ มันก็จะมีลายของมันให้อยู่ แล้วก็เอาไปประกอบกับนะครับ ก็ก็จบไปนะครับสำหรับ การเปลี่ยน ไส้กรองอากาศของรถยี่ห้อสกูปปี้ไอของผมนะครับ ก็หวังว่า เอ่อเดี๋ยวขอทิ้งท้ายอันนึงก็คือแหล่ง แหล่งที่ศึกษาหาความรู้ก็จะเป็นใน YouTube นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะติด เครดิตให้กับ พี่ๆเขายังไง เพราะว่าผมกลัวมันติดลิขสิทธิ์ แล้วก็อื่นๆใดๆ ถ้าเพื่อนๆรู้วิธีการติด ติด สมมติเราไปดูจากช่องนี้มา แล้วก็ ติดเครดิตยังไง ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะได้บอกแหล่งศึกษาเรียนรู้ในลิงก์อันนั้น จะได้ไปศึกษาเรียนรู้อย่างจากคนที่ถูกต้องจริงๆ อันนี้ของผมไปลอกเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ